อีกหนึ่งปฏิบัติการของกองร้อยทหารราบที่ สี่สามหนึ่ง หน่วยเฉพาะกิจราชมนูกองกำลังนเรศวรนะคะ จัดกำลังพลปฏิบัติการลาดตระเวนและเฝ้าตรวจพื้นที่แนวชายแดนบริเวณหมู่ที่ สาม บ้านท่าอาจตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเพื่อไปสกัดกั้นและก็ป้องกันการลักลอบกระทำผิดกฎหมาย โดยไปพบลังกระดาษต้องสงสัยนะคะ ก็ถูกวางทิ้งไว้บริเวณแนวชายแดนจำนวนถึง แปด ลัง โดยไม่มีใครแสดงตัวเป็นเจ้าของค่ะ เมื่อเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบภายในกล่องก็พบโทรศัพท์มือถือยี่ห้อหนึ่งนะคะ อยู่ภายในกล่องเนี่ยรวมกัน หนึ่งพันหกสิบสอง เครื่อง โดยมีกระดาษตัวอักษรภาษาจีน แล้วก็อักษรภาษาอังกฤษอยู่ในกล่องด้วย ด้านกำลังพลมีการประสานไปยังเจ้าหน้าที่ศุลกากรแม่สอด แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปร่วมกันตรวจสอบ เบื้องต้นนะคะ เจ้าหน้าที่คาดว่าเป็นโทรศัพท์มือถือของแก๊ง Call Center และก็นายทุนจีนสีเทาเนี่ยแหละค่ะ ที่นำมาวางไว้เพื่อรอคนมารับ จึงได้ตรวจยึดของกลางไว้เตรียมขยายผลแล้วก็ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปค่ะ